นานหรือยังคะ ที่คุณรู้ว่าฉันกำลังหาหลักฐานเล่นงานคุณ
ผมอยากรู้จักคุณ ผมก็ต้องศึกษาความเคลื่อนไหวของคุณสิ
แทนที่คุณจะขัดขวางฉันตั้งแต่แรก แต่คุณกลับปล่อยให้ฉันหาข้อมูลคุณ
ผมอยากให้คุณ รู้ด้วยตัวเองว่า ไม่มีอะไรทำร้ายผมได้ และถ้าผมอยากได้อะไร ผมก็ต้องได้
แต่คุณเปลี่ยนใจฉันไม่ได้ และฉันไม่ชอบคนหน้าไหว้หลังหลอก
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ ผมสนับสนุน NGO ด้วยความจริงใจ ผมอยากเห็นสังคมดีขึ้น ในแบบของผม และผมเชื่อว่าไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากใช้ชีวิตกับคู่ชีวิตที่ต้องหนีคดี
คุณทัพไม่ต้องหนีคดีอีกแล้วค่ะ เพราะเขากำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการเล่นงานคุณทัพ
กฎหมาย เป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคนของคุณจะเล่นตามเกม หรือว่าจะแหกข้อกลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้าเขาเลือกกฎหมาย เขาจะต้องติดคุก และอาจจะไม่ได้เจอคุณอีก แต่ถ้าเลือกที่จะหนี ก็ต้องหนีไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และบทสรุปของเขาก็คือความตาย ไม่มีทางเลือกไหน ที่เขาจะทำให้คุณมีความสุข
ฉันยอมรับนะคะ ว่าฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยากใช้ชีวิตกับคนรัก แต่ถ้าสถานการณ์มาทำให้เราต้องห่าง ฉันก็มีความสุขได้ ถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นคนดี
คุณจะทนอยู่กับนิยามอุดมคติได้นานแค่ไหน ไม่มีใครอยู่กับอุดมการณ์ได้ทั้งชีวิตหรอก มันถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องอยู่กับความจริง
ฉันยอมรับความคิดเห็นนี้นะคะ แต่ความจริงของฉันก็คือ คนทำดี ต้องได้รับสิ่งดีๆ คนทำผิด ก็ต้องได้รับโทษ
ผมรู้จักนาตาชาดี เธอไม่ยอมเปลี่ยนใจง่ายๆหรอกครับ
นั่นเพราะเธอยังไม่รู้จักความสิ้นหวัง ผมจะทำให้นาตาชา ลิ้มรสความสิ้นหวัง และสมสารกลับมาขอลมหายใจ